สวัสดีครับวันนี้ ฝนตกนะครับ บนสะพานแขวน รอบๆฝนตกหมดเลยนะครับ เราก็ค่อยๆขึ้น ตอนนี้ขึ้นอยู่เกียร์สองนะครับสะพานพระรามเก้า ยิ่งสูงยิ่งหนาว โน้นจะเป็นตึกกสิกรฝั่ง ราชบุรณะ นี่สะพานพระรามเก้านะครับ เราก็เลาะมาเรื่อยๆนะครับเลาะซ้ายมา สือว่าจะตกหนักซะด้วย วันนี้ฝั่งถนนพระรามสามนะครับ นี่ฝั่งถนนพระรามสามนั้นคอนโดลุมพินี ราชบุรณะ นี่ตึกกสิกร อันนี้ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำขึ้นนะครับเวลานี้ประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ฝนตกหนักตอนนี้ผมขึ้นอยู่เกียร์สามนะ เกียร์สามผมลงมาสี่นะฮะ ช่วงนี้หน้าฝน อันตราย นี่ตึกกสิกร นี่ครับฝั่งนี้ก็รถค่อนข้างจะหนาแน่น ช่วงนี้เป็น ช่วงหน้าฝนวันนี้วันที่สามวันพรุ่งนี้ก็จะหยุดยาว สี่ถึงเจ็ด แต่ส่วนตัวผมแล้วไม่ได้หยุดนะครับท่านใดหยุดก็ขอให้เดินทางกลับบ้านและไปเที่ยวหาครอบครัว ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขับขี่บนท้องถนนใช้ความระมัดระวัง ฝนตกอาจจะถนนลื่นแต่จะใจร้อนนะครับเวลาขับรถ ตอนนี้ผมต้องลง ลงสะพานพระรามเก้า ลงสี่นะครับไม่ได้ลงสอง ตอนนี้ลงเกียร์ต่ำอยู่ ดึงช็อปไปด้วยครับเนื่องจากฝนตก ถนนลื่นฮะ อันนี้ผมดึงช็อปแล้วครับเนี่ยช็อป มันจะโชว์อยู่ฝั่งขวามือผมว่าปุ่มสีเขียวๆครับ อันนี้ผมก็ ดึงช็อปไปด้วย ถือว่าขับรถ ถ่ายไปด้วยอันตรายไหมอันตรายนะครับ เพราะมือตากล้องอยู่คนละคันกัน วันนี้ขับบินเดี่ยวนะครับไม่มีใครนั่งซ้ายนะครับวันนี้ เราก็จะลงแล้วลงสะพาน ช่วงหน้าฝนนะรถใหญ่รถบรรทุกอะลงขาลงต้องต้องระวังนิดนึงครับ เอาตรงหนึ่งช็อปใช้ช็อปให้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับ อีซู สองร้อยสี่สิบแรงนะครับ คันนี้ก็ผมขับมาหกปีแล้วตั้งแต่ป้ายแดง คันนี้รู้ใจดีครับเนื่องจากเป็นรถประจำตำแหน่งผมนะครับ อีซู สองร้อยสี่สิบ ติดเครนห้าตันห้า นี่นะครับเราก็ลงแล้วนะครับลงอย่างปลอดภัยถ้าเกิดเราไม่ประมาทไม่ใจร้อนอะไรทุกอย่างเราต้องสุขุมนิดนึงฮะ เนี่ยลงเราก็ลงถึงนี่สบายสบายแล้วเราไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรมากมาย เดี๋ยวมันอะไรมันก็ดีขึ้นเองนะครับ ฝากไว้นี้แค่นี้ก่อนนะครับจะ เข้าถนนสุขสวัสดิ์แล้วครับสวัสดีครับ